รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัสครับ หลังจากที่เราให้กลับไปพักไปชาร์จแบต restart กันใหม่นะฮะวันนี้เรากลับมา reset กันอีกครั้งที่สตูดิโอของเราครับและแน่นอนเรายังอยู่กับคุณปิ๊งนะฮะสุดยอดแชมป์ของเราซึ่งน่ากลัวมากๆตอนนี้นะครับเป็นแชมป์เจ็ดสมัยไปแล้วนะครับกำลังจะขึ้นป้องกันสมัยที่แปด เงินรางวัลสะสมรวม steal ทั้งหมดนะครับตอนนี้เจ็ดสมัย เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ ถือว่าสูงมากเลยทีเดียวและก็เป็นอีกหนึ่งแชมป์นะครับผมที่พิชิตห้าสมัยแรกและได้รับ Air X Inverter จาก Air Carrier ไปแล้วนะครับซึ่งเป็น Air รุ่นที่ดีที่สุดของ Air Carrier มีคุณสมบัตินะครับสำคัญถึงสิบสองประการด้วยกันอย่างเช่นประหยัดไฟเบอร์ห้า สามดาวนะครับกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้แถมยังมีระบบล้างตัวเองอัตโนมัติในตัวอีกด้วย คุณปิ๊งครับ
ครับ
วันนี้ได้ไป reset recharge มารู้สึกไงบ้างฮะ
ก็เอ่อมีการไปเตรียมความพร้อมมาเล็กน้อยครับ
ครับ
ไปวิ่งจ็อกกิ้งทุกเช้าครับจะได้ยืนนานๆครับ
จะได้ยืนนานๆนะ
ครับผม
ถือว่ายี่สิบสมัยคิดว่าถึงไหม
เอ่ออยากให้ถึงครับ
อยากให้ถึงถึงนะก็ล้านแตกทันที ล้านแตกทันทีไม่พอนะครับผมไปบวกกับเงินที่คุณสะสมได้ซึ่งตอนนี้ เก้าหมื่นเจ็ดพัน เข้าไปแล้วเพียงแค่เจ็ดสมัยลองคิดดูว่าถ้าเกิดคุณอยู่ไปเรื่อยๆจนถึงยี่สิบสมัยเนี่ยเฉพาะเงินรางวัลสะสมเนี่ยจะสะสมไปได้เท่าไหร่แต่แน่นอนที่สุดการที่คุณจะไปถึงตรงนั้นได้คุณก็ต้องพิชิตแชมป์ของคุณรักษาแชมป์ไว้ได้เรื่อยๆจากทีมสตีลของเรา และหัวหน้าทีมสตีลของเราวันนี้ครับน้องเชียร์
สวัสดีค่ะ
มาอีกแล้วสวัสดีครับน้องเชียร์
พี่คริส ค่ะ
หลังจากที่เราอยู่กันตอนล็อกดาวน์กันนานๆ
ค่ะ
เปิดเทอมมาเชียร์กลับมาแล้ววันนี้พร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมมากนะคะก็ต้องกลับมาสวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าวันนี้มาเชียร์ไม่มาธรรมดาพี่คริส
อือหือ
เชียร์จะมายืมเงินแชมป์ด้วยค่ะ
จะไปยืมเงินแชมป์ด้วย
แชมป์เงินเยอะมากนะคะ
อ่า ใช่
แล้วก็ได้ข่าวว่าเขาเนี่ยได้ Air Carrier ไปแล้ว
ได้ไปเรียบร้อยแล้วหนึ่งตัว
นะคะแต่วันนี้เชียร์ก็จะส่งคนที่จะมา care you ต่อนะคะเพราะว่าลูกทีมสตีลดิฉันเนี่ยเขาก็กระเฮี้ยนกระหือรือจะได้แอร์เหมือนคุณเหมือนกันนะคะ
อือฮึ อืม ต้องมีการบิ้วหน่อยเพราะว่าทีมสตีลเมื่อจากรอบที่แล้วนี่ที่คุณปิ๊งเนี่ยเป็นแชมป์วันนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โหทีมสตีลทุกคนมีความหวั่น
ค่ะ หวั่นใช่ไหมคะ
กลัวว่าลงมาแล้วจะล้มแชมป์ไม่ได้วันนี้มีวิธีการจะปลุกระดมทีมสตีลยังไงไหมคะ
ไม่ต้องกลัวค่ะทีมสตีลค่ะถ้าพวกคุณคิดว่าพวกคุณหวั่นดิฉันหวั่นกว่าคุณอีกค่ะ ชื่นใจขึ้นไหมคะไม่เลยค่ะ
นะ
เอาเป็นว่าชื่อเชียร์เต็มที่อยู่แล้วให้สมชื่อไม่เสียชื่อหัวหน้าทีมสตีลอย่างแน่นอน
อ่าเพราะฉะนั้นเชิญครับ วันนี้นะครับต้องบอกว่าเรายังมีเรื่องราวดีๆนะครับผมจากสถานีบริการน้ำมัน พี ที นะครับมาบอกท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับว่าสำหรับพี่น้องชาวแท็กซี่ทุกคนนะครับตอนนี้ใครที่อยากมาเล่นถอดรหัสนะฮะกับดาวินชีก็สามารถมาแข่งขันกับเราได้เลยง่ายๆโดยแค่เพียงการที่คุณเป็นสมาชิก พี ที Max Card เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเข้าไปเติมแก๊สนะครับผมที่สถานีบริการน้ำมันหรือ แอล พี จี ของ พี ที นะครับทั้งหกสาขาคุณก็มีสิทธิ์รับใบสมัครเข้ามาแข่งขันเกมดาวินชีได้เลยอันนี้พิเศษสุดๆครับสำหรับพี่น้องชาวแท็กซี่ทุกคนนะครับที่ใช้บริการสถานีบริการน้ำมัน พี ที ครับ เอาละเริ่มกันเลยดีกว่าคุณปิ๊งครับ
ครับผม
บอกว่าตื่นมาจ็อกทุกวัน มั่นใจไหมครับวันนี้
มั่นใจครับ
มั่นใจนะครับอ้าวน้องเชียร์คะ
คะพูดถึงพี่ๆน้องๆชาวแท็กซี่แท็กซี่เนี่ยเขามีหน้าที่ไว้ส่งผู้โดยสาร
ครับ อือฮึ
แต่วันนี้เชียร์มีหน้าที่ส่งลูกทีมดิฉันลงไปสู้กับคุณฉะนั้นแล้วไม่รอช้าแรนดอมเลยค่ะ นี่
เบอร์สี่ครับ
เอาล่ะแนะนำตัวเลยค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อเต้ครับ
คุณเต้
เต้ครับต่อเต่า
เต้คุณเต้นะคะ
ครับ
ทำไมคุณเต้ดู ดูมั่นใจไหมคะเนี่ย
ไม่แน่ใจครับ
ไม่แน่ใจใช่ไหมคะไม่แน่ใจว่าเราจะเป็นแชมป์ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
เอาเป็นว่า ทุกคนเขาก็ส่งใจไปบอกคุณเต้ว่าโชคดีเหมือนกันนะคะเพราะคุณคือคนแรกในวันนี้ที่จะไปสู้กับเขา
ครับผม ครับ
ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
เอ่อ ทำงานด้านรักษาความปลอดภัยครับ
นี่ รักษาความปลอดภัยฉะนั้นแล้วเขาจะรักษาแชมป์ได้ไหมคุณต้องไปชิงมานะ
ไม่ไม่ถามต่อเหรอครับว่าทำอะไร
ทำอะไรคะ
เอ่อ ถุงยางอนามัยครับ
ทำเดี๋ยวนะทำหน้าที่
ถุงยางอนามัยรักษาความปลอดภัยให้ร่างกายครับไม่ติดโรค
อ๋อก็คือทำงานเกี่ยวกับด้านถุงยางอนามัย
ใช่ครับ
อ๋อนะคะ
อืม ถ้าพร้อมเชิญครับ
ไปค่ะ
สวัสดีครับ เขารักษาความปลอดภัยครับคุณปิ๊งแต่คุณจะรักษาแชมป์ไว้ได้ไหมครับ
คิดว่าได้ครับ
คิดว่าได้นะคุณเต้เป็นแฟนคลับของดาวินชีดูเป็นประจำไหมครับ
ดูเรื่อยๆครับ เท่าที่มีโอกาส
ดูเรื่อยๆ steal ไปแล้ว สองพัน
ครับ
มาครั้งแรก
ครับ
วันนี้ก็ต้องลงมาแล้ว
ครับ
รู้สึกไงบ้างนั่งอยู่ตรงนู้นกับการที่เราลงมา
เอ่อแชมป์
อยู่หน้าโพเดียม
แชมป์เก่งมากเลยครับ
ฮะ
หวั่นมาก หวั่นแชมป์มากครับ เพราะแชมป์เนี่ยเก่งมากตอบเร็วด้วย
วันแชมป์มาก แต่อย่าลืม คุณมองแอร์ไว้ Air Carrier X Inverter
ได้ครับ
เพราะถ้าเกิดคุณล้มแชมป์ได้คุณอาจจะเป็นอีกคนหนึ่งที่มีโอกาสรับแอร์ตัวนี้ไป
ครับ
นะเริ่มจากจุดนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปคิดถึงยี่สิบเอาห้าสมัยก่อนแล้วก็คิดถึงคนข้างๆไว้เยอะๆนะครับพร้อมนะครับ ถ้าพร้อมใส่กันไปครับคนละ หนึ่งหมื่น ครับและสู้กันมาคนละ สองพัน ตรงกลาง รหัสแรกครับ Davinci ขอ สี่พยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณปิ๊กครับ
งานอดิเรกครับ
งานอดิเรกถูกต้องครับผม โอ้ภาพแรกคือภาพของงา นะครับ และไปประกบกับคำว่านอ นะครับนออและก็พี่ตู้ดิเรกอ่านรวมกันเป็นงานอดิเรกขึ้นนำหมื่นสองพันต่อ แปดพัน ครับ
แชมป์
เป็นไงจ๊ะน้องเชียร์
แชมป์เขารีบไปไหนหรือเปล่าคะ พวกเราเพิ่งเริ่มต้นนะคะมีเวลามากมายนะคะ
อืม ครับผม
โอ้โห
แชมป์ของเราคุณปีนี่เป็นคุณครูสอนภาษาไทยด้วย
อ๋อ
อ่าเป็นคุณครูสอนภาษาไทยชาวต่างชาติครับ
อย่าถามเชียร์ตอนนี้เลยค่ะถามคนข้างๆเขาดีกว่าตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
เออ คุณเต้ครับรู้สึกไงฮะ
ครับ เร็วมากเลยครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องเร็วเราต้องเร็วเหมือนกัน
ครับ
คุณมีอยู่ แปดพัน ครับสู้เท่าไหร่ครับคุณเต้
ครับ สองพันครับ
สองพัน นะครับรวมกับของคุณปิ๊กอีก
ครับ
สองพัน เป็น สี่พัน ตรงกลาง โอ้โหเขาฟิตจริงๆรหัสต่อไปครับ หนึ่งพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ไม่เกรงกลัวอาชา ไม่เกรงกลัวอาชา ไม่เกรงกลัวอาชา
ทีมสตีลเบอร์เจ็ดกดแล้วนะครับ
ไม่เกรงกลัวอาชา
คุณปิ๊กครับ
กล้ามครับ
กล้ามถูกต้องครับ ไม่เกรงกลัวนะฮะไม่เกรงกลัวก็คือความกล้าหาญ อาชาก็คือม้าหรือมอม้า กล้าผสมมอม้าเข้าไปเป็นกล้าม หนึ่งหมื่นสี่พัน ต่อ หกพัน ครับ ทีมสตีลจะเหนื่อยหน่อยนะครับผมจะกดกันหลายครั้งแล้วโอกาสอาจจะไปไม่ถึง นะครับนอกจากคุณปิ๊กก็จะมีการล้าเกิดขึ้นแต่ว่าวันนี้เราเพิ่งเริ่มกันไม่เป็นไรก็ไม่แน่บางรหัสเขาอาจจะไม่ได้ก็ได้ซึ่งก็มีมาแล้วเพราะฉะนั้นทุกคนความตั้งใจขอให้เหมือนเดิม
ค่ะ
Energy มาเต็มสติสมาธิ โดยเฉพาะคุณเต้ครับ
ครับ
เหลือ หกพัน ครับสู้เท่าไหร่ฮะ
สองพันครับ
สองพัน มาครับเป็น สี่พัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ สี่พยางค์ สี่พยางค์ รหัสภาพมาครับ สี่พยางค์ สี่พยางค์ รหัสภาพมาครับ สิบห้าวินาทีครับ
ทีมสตีลมาแล้วค่ะ
ทีมสตีลมาแล้วเบอร์หนึ่งครับ
โอ้โห
โอ้โหไม่น่า
หลุดมาจนได้
ไม่น่าเชื่อว่าคุณปิ๊งไม่ได้แต่เบอร์หนึ่งได้
คุณจินะคะ
จิค่ะ
คุณจิสี่พยางค์นี้คุณตอบว่า
กาลิเลโอค่ะ
กาลิเลโอ
กาลิเลโอสี่พยางค์ ถูกต้องครับ
ว้าว แล้วตอบได้ไวพอสมควรเลยนะคะ
ตอบได้ไวมากและเป็นคำตอบที่ขนาดแชมป์ตัวยงอย่างคุณปิ๊งตอบไม่ได้
ค่ะ
คุณจิครับทำไมถึงเป็นกาลิเลโอครับ
อืม อธิบายหน่อยค่ะ
อันนี้คาดเดาจาก รูปสุดท้ายคือเลโอค่ะ
คุณเลโอค่ะ
ครับคุณเลโอ
ค่ะแล้วก็รูปนาฬิกา ก็ลองตัดดูก็กลายเป็นกาลิเลโอค่ะ
ครับ คืออย่างนี้ครับคือว่านาฬิกาเนี่ยถูกแบ่งออกเป็นสามคำเห็นไหมเป็นสามช่อง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ากากบาทไปกาอยู่ที่คำว่าลิ ก็เป็นกาลิและภาพสุดท้ายก็คือเลโอจากวง บี โอ วาย
อืม
ก็เป็นกาลิเลโอรับไป สองพัน ครับคุณจีครับ
เก่งมากค่ะคุณเจ
แม่
นี่
เพิ่งพูดไปก็เกิดขึ้นเลย คุณปิ๊งไม่ทันอันนี้ หรือไม่รู้จัก
ตีความผิดครับ รู้จักครับ แต่ว่าตีความผิดครับ ตีว่าเป็นนา แล้วก็ไม่เอากลิ แล้วก็กานึกว่านากาเลโอ แล้วก็ผวนไม่ได้
จากที่เราเคยแบบว่าเป็นใช้เป็นรหัสอยู่ประจำว่าไม่เอาแต่จริงแล้ว
ใช่ โดนดาวินชีหลอกครับ
อืม
คือกาลินะครับผม อะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่ได้ใช้สิทธิ์กันครับสู้กันมาครับคนละ สองพัน ตรงกลาง รวมเป็น สี่พัน ซึ่งทำให้คุณเต้เหลือ สองพัน สุดท้าย ถ้าข้อนี้ไม่ได้ ข้อหน้า หมดหน้าตัก
ครับ
หรือถ้าเกิดคุณปิ๊งตอบถูกคุณอาจจะมีสิทธิ์แบ่งเล่นได้ หนึ่งพัน
ครับ
นะครับ รหัสต่อไปครับ Davinci ขอ สี่พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
เมือง ที่มี ป หนึ่งถึง ป หก เมือง ที่มี ป หนึ่งถึง ป หก
คุณปิ๊งครับ
นครปฐมครับ
นครปฐมถูกต้องครับผม โอ้โห ไวจริงๆเมืองก็คือนคร ที่มีป หนึ่งถึงป หก ก็คือชั้นประถมนั่นเองรวมเป็นนครปฐม หนึ่งหมื่นสี่พัน ต่อ สองพัน ครับ และอย่างที่บอกไว้เมื่อถ้าเกิดคุณปิ๊งแชมป์ของเราตอบถูก สิทธิ์ อยู่ที่คุณ คุณเต้คุณจะแบ่งเล่นหรือว่าหมดทั้ง สองพัน
หมดเลยครับ
หมดนะครับ
โอ
ครับ
หมด้นะตาคุณเต้ครับ
เอาคืนมาให้ได้คุณเต้
สู้สู้
เอาคืนมาเอาคืนมา
สู้สู้ครับดึงกลับไปได้มีสิทธิ์ได้หายใจอีกสองครั้ง
ครับ
นอกจากคุณปิ๊งเขาจะซัด สี่พัน นะฮะสู้ๆครับประชาสัมพันธ์กันอีกครั้งนะครับสำหรับพี่น้องชาวแท็กซี่ที่ต้องการมาเป็นหนึ่งในทีมสตีลหรือมาร่วมการแข่งขัน Davinci เกมถอดรหัสของเราครับตอนนี้คุณสามารถมาแข่งขันกับเราได้ง่ายๆเพียงแค่คุณเป็นสมาชิก พี ที Max Card โดยการไปใช้บริการนะครับผมเติมแก๊ส แอล พี จี ที่สถานีบริการ แอล พี จี ของ พี ที คุณก็สามารถได้รับใบสมัครมาร่วมแข่งขัน Davinci เกมถอดรหัสของเราได้แบบง่ายๆอย่างที่วันนี้บนทีมสตีลจากน้องเชียร์ก็มีพี่ชาวแท็กซี่ใช่ที่
ค่ะ นี่ไง หมายเลขสิบสองค่ะ
ใช่ ที่มาแข่งขันดาวินชีวันนี้จาก
นี่พี่ยกมือหน่อยเร็วนี
จาก พี ทีกี่คนครับ
่
มีใครบ้าง
นี่อีกใช่ไหมคะ
สองคนเดี๋ยวถ้าเกิด random ไปถึงพี่เขาแล้วลงมาเดี๋ยวเราจะได้มาคุยกันว่าต้องทำอย่างไรบ้างนะครับผมในการที่ถ้าเกิดเราเข้าไปใช้บริการ
อ่า อืม
แอล พี จี ที่
อ่า
สถานี แอล พี จี ของ พี ที แล้วเนี่ยจะต้องกรอกใบสมัครยังไงถึงจะได้มาแข่งขันกับพวกเราอย่างที่พี่เขาได้มากัน
ค่ะ นี่
นะ อ่ะ กลับมาที่ผู้เข้าแข่งขันของเราทางด้านหน้าคุณเต้ครับโอกาสสุดท้ายของคุณครับ
ครับ
สี่พัน ตรงนี้ต้องดึงกลับไปให้ได้ไม่งั้น กลับบ้านพร้อมกับเงินสตีล
กลับบ้าน
สองพัน
ครับ
นะครับดาวินชีขอ สองพยางค์ครับ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ
มีคนสติลแล้วค่ะ
เบอร์เจ็ดกดอีกแล้วนะครับทีมสตีล และคุณปิ๊งครับ
ล็อบบี้ครับ
ล็อบบี้ แชมป์สมัยที่แปดครับ ภาพแรกเป็นภาพของพี่วิลลี่แต่มาครึ่งหลังนะฮะก็มาแต่ลี่นะฮะและภาพที่สองก็คือคุณบ๊อบมาเล่นะครับหรือบ๊อบนั่นเองก็ลี่บ๊อบล็อบบี้ ปิดจ็อบครับด้วยเงินสะสมไปอีก หนึ่งหมื่นหกพัน บาทสำหรับคุณปิ๊งครับ แล้วก็ต้องขอบคุณคุณเต้มากๆครับโอกาสหน้ามาใหม่วนไปครับลงไปก็สมัครต่อได้เลยสวัสดีครับ
อ๋อนี่น้ำใจนักกีฬาค่ะ
แปดสมัยเรียบร้อยอย่างรวดเร็วครับน้องเชียร์
โห
เร็วมากๆตอนนี้เงินรางวัลเก็บไปอีก
ค่ะ
หนึ่งหมื่นหกพัน
อือหือ
เดี๋ยวเราค่อยมาบวกเลขกันเอาเป็นว่าตอนนี้ต้องหาคน
ค่ะ
แรนดอมลงมาเพื่อพิชิตแชมป์ของเราแล้ว
แน่นอนเลยนะคะคือตอนนี้เรายังคงความที่จะเว้นระยะห่างเราอาจจะเห็นว่าทีมสตีลเราเนี่ยอาจจะมีไม่ได้มากเหมือนปกติแต่คุณสมบัติเขาเพียบพร้อมเหลือเกิน
ครับ
ฉะนั้นแล้วไม่รอช้าแรนดอมเลยค่ะ โอ้โหจะเป็นใคร นี
เบอร์แปดค่รับ
ถึงกับสะบัดผมเลยว่าสบายมากคุณอะไรคะ
มดค่ะ
คุณมดท่าเมื่อกี้คืออะไรคะพอได้รับสิทธินั้นอย่างนี้เลยค่ะ
มงลงแล้วค่ะ
มงลง แต่คุณพร้อมนะ
เอ่อก็ต้องพร้อมแล้วค่ะ
ต้องพร้อมนะดิฉันแอบมอบมงให้คุณไปเลยค่ะ
เดินมาแบบช้าๆไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วคุณมดนี่ก็ steal มาแล้วถึง สองพัน เหมือนกัน คุณมดครับ เป็นแฟนคลับดาวินชีมานานหรือยังครับ
นานมากแล้วค่ะ
นานมากแล้ว
ค่ะ
แล้วนี่ก็มาอยู่กับเราสักพักแล้วซุ่ม steal อยู่ มาได้หลายวันแล้วเหมือนกันวันนี้ต้องลงมาแล้ว พร้อมนะครับ
ค่ะ
ไปใส่ไปครับคนละหมื่นและสู้กันมาตรงกลางคนละ สองพัน ครับ รหัสแรกครับ ดาVinci ขอ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณปิ๊กครับ
ปลูกผักครับ
ปลูกผัก ถูกต้องครับผม
โอ้โห
เร็วอีกแล้วเร็วจริงๆนะฮะอันนั้นก็เรียกว่าควายกำลังเขาเรียกอะไรนะ จม
จมปลัก
จมปลักอยู่ในโคลนนะครับผมก็ปลักภาพที่สองผูกปลักผูก ปลูกผักหมื่นสองพันต่อแปดพันครับ
ไวไวอย่างนี้ทุกเรื่องไหมคะเนี่ย
อุ๊ย ไม่ทุกเรื่องครับไม่ทุกเรื่อง
ไวมาก
เออคุณอันนี้คุณถามหรือหาเรื่องคะเนี่ย
อ่าคุณมดครับ แปดพัน ครับสู้เท่าไหร่ครับ
สองพันค่ะ
สองพัน ครับรวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง ดาVinci ขอ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณปิ๊งครับ
พัชราครับ
ไม่ใช่ครับ
ทีมสตีลยังไงคะ โอ้โห ข้อนี้เงียบเลยค่ะพี่คริส
เงียบเลย สามพยางค์นะครับสำหรับสามรหัสภาพนี้ภาพแรกเป็นภาพของพัดที่ หุบ นะฮะ พัดหุบภาพที่สองต้นไม้ ไม่มีใบ
อืม
ก็เอาโบใบไม้ออกไปจากพัดหุบ ก็เป็นพัด หุ รา
พาหุรัต
พาหุรัต Davinci ขอคืน สี่พัน ครับ
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห up level อีกแล้ว
นี่ พวกคุณจะพาไปเที่ยวพาหุรัตกันแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ตอนนี้คุณปิ๊งนะครับผมเหลืออยู่ หนึ่งหมื่น นะครับคุณมดเหลืออยู่ หกพัน ครับสู้กันมาครับคนละ สองพัน ตรงกลาง และไปกันต่อครับกับรหัสนี้ที่ Davinci ขอ สองพยางค์ สองพยางค์ครับ รหัสภาพมาครับ
แชมป์ของเรามีอาการเป๋ไปบ้างเหมือนกันครับไม่รู้ว่าโดน Davinci สับขาหลอกแบบนี้จะทำให้รวนจนพาเสียแชมป์หรือไม่ต้องเอาไว้กลับมาลุ้นกันใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วขอลาไปก่อนสวัสดีครับ